จิตใจคุณทำด้วยก้อนอะไร เมื่อคืนได้ดูคลิปที่ป้าแต๋นระบายความอัดอั้นตันใจที่ถูกคนแกล้ง ใส่ร้าย นานเกือบปีหรือหลายเดือน มากดดันให้ลุงกับป้า เก็บกดคำพูดไว้นานขนาดนั้น ย่อมไม่เป็นผลดีต่อจิตใจ อาจเป็นบ้าได้ ป้าพูดได้ดีมาก โดยไม่เอ่ยชื่อ น้ำเสียงราบเรียบ ดีกว่าใครๆ ดีแล้วที่ปล่อยให้ลุงกับป้าได้ระบายออกมาบ้าง อย่าไปตำหนิคนทั้งสอง ถ้าการพูดนั้นไม่มีผลกับคดี คำพูดดีๆเช่นนี้ควรยกย่อง ขอยกย่องไว้ณที่นี้ ป้าสอนคนจะเด็กหรือคนแก่ก็ได้ ถ้าคนนั้นไม่รู้ประสา แกล้งแจ้งความเราผัวเมียหลายเรื่อง เขายังพูดทำไม เราลอยนวลก็เราไม่ผิดนี่คะ พอยกฟ้องก็โทรหาทนาย พูดว่าไม่ผิดก็ให้จบคดี แจ้งความเท็จ ผ่านแล้วก็ให้ผ่านไป ประโยคนี้ความหมายเดียวกับขอไม่ให้ฟ้องกลับ พูดก้มหน้างุงุมุดดิน กระพริบตาถี่ๆ มีสี่ตาเสียเปล่า ถอดออกสองตาให้มืดบอดไปเลย เป็นผู้ใหญ่อ้างว่าเคยช่วยคนมา แต่แกล้งฟ้องเรา เผยให้เห็นท่าแท้ คนแก่คนนี้ที่ไม่สำนึก มีคดีที่ถูกคนฟ้องกลับ หลายคดี คงหมดเงิน เราเด็กก็นึกสงสาร ไม่อยากฟ้องกลับ หน้าไมค์สร้างภาพ พูดโอ้อวดว่า เก่งเสียเหลือเกิน พอพลาด โทรหลังไมค์ก้มหน้ามุดดิน ให้แล้วแล้วกันไป คนแกล้งฟ้อง จับผิดเรา แต่มีคดีถูกฟ้องกลับท่วมหัว คนแก่เช่นนี้ ใช่คนดีหรือเปล่า ใครที่เคยจะทุบพญานาค ใครจะสั่งทุบ ใครปิดเรื่องสอบไม่รู้จบ สุดท้ายก็ไม่พ้นพญามารตามเฝ้าที่ลานพญานาค ชั่วกาลนาน สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ก็ต้องขอขอบคุณบทความจากคุณวีระหลงสมบุญด้วยนะคะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนในโลกออนไลน์ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ท่านแรกกล่าวว่า จริงๆแล้วลุงป้าเขาระบายบ้างก็ดีนะคะ ป้าแกก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาเลย แต่เขาร้อนตัวไปเอง คนถูกกระทำทางสังคมมานาน เขากดดันหลายๆอย่าง เขาก็เพิ่งมาพูด เวลาว่าให้ลุงใส่ร้ายป้ายสี เขายังไม่มาฟ้อง หรือตอบโต้คำพูดเหล่านั้นเลย พอเขาพูดแค่นี้ ดิ้นจริงๆ อันที่จริง FC บางคน บางกลุ่ม หวังดีกับลุงป้ามากเกินไป ชอบพูด ชอบสอน มันเลยเกิดประเด็นนะคะ พวกเราเราไม่ได้อยู่ตรงจุดที่เขาอยู่ เราไม่รู้หรอกว่าเขารู้สึกยังไง เก็บกดอะไรมาบ้าง เพราะเขาอดทนมาเกือบปี ทั้งศึกคนในหมู่บ้าน และศึกนอกหมู่บ้าน แถมร้ายไปกว่านั้น ศึกคนในครอบครัวตัวเอง และคำพูดด่าทอ ทางสังคมทุกๆวัน ทางสังคมนี้น่าจะหนักและเจ็บสุด เพราะทำอะไรเขาก็จ้องจะด่า จะสาปแช่ง ทั้งๆที่ความจริงศาลยังไม่ตัดสินว่าเขาผิดหรือยัง แต่สังคมประหารพวกเขาไปแล้วว่า ไอ้ฆาตกร อันนี้คงจะเจ็บและเก็บมานานมากๆ กับคำเหล่านี้ค่ะ FC บางคน บางกลุ่มก็ปล่อยๆให้เขาได้ดำเนินชีวิตเขาเองบ้าง อย่าไปว่าสั่งเขาทำโน่นทำนี่ให้เกินงามเลย จะกลายเป็นการกดดันเขามากกว่า ท่านต่อมากล่าวว่า ขอให้บุญกุศลที่ลุงกับป้าได้สร้างสมเอาไว้ ขอจงช่วยให้ลุงกับป้า แคล้วคลาดในทุกๆคดีเลยนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้รอดพ้นในทุกๆคดีด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ท่านต่อมากล่าวว่า ตอนใส่ร้ายไลฟ์สดทั่วโลก พอจะให้จบ โทรหลังไมค์มันใช่เหรอคะ ถ้าไม่ฟ้องกลับ กล้าไลฟ์สดขอโทษเขา เหมือนตอนที่ใส่ร้ายเขาไหม คุณอลองกลับไปถามตัวเอง ทำได้ไหม เป็นบางคนคงเป็นบ้าไปแล้ว ถ้ามาเจอการกลั่นแกล้งแบบนี้ ท่านต่อมากล่าวว่า คนน้อคน กล่าวหา ทำให้คนเดือดร้อน ไม่บ้าก็ดีแล้ว พอผลออกมา เขาไม่ผิด พ้นมลทิน ก็จะให้จบง่ายๆชิวๆ ง่ายช่วยไปนะ ความคิด โดนฟ้องกลับแฟร์ๆนั่นล่ะ จะได้รู้รสชาติว่า ความเดือดเนื้อ ร้อนใจ เสียเวลา เสียเงินทอง ชื่อเสียง ที่มีแต่คนรุมประณามดูบ้าง จะเป็นไง พ่อทะแนะคนเก่ง ท่านต่อมากล่าวว่า ลุงกับป้าควรฟ้องให้ถึงที่สุด ให้มันสำนึกบ้างก็ดี เพราะทำให้สังคมมองลุงป้าเป็นคนไม่ดี เราต้องคิดถึงจุดนี้ด้วย ท่านต่อมากล่าวว่า เข้าใจป้าเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าป้ากับลุงทำถูกแล้วค่ะ เอาเวลามาทำมาหากินเถอะค่ะ อยู่แบบสบายใจสบายใจค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า คนที่ติดตามมาตั้งแต่แรกจะเข้าใจเลย 2 เดือนแรกแทบไม่ได้นอน สะดุ้งตื่น ต้องจับโทรศัพท์ก่อน เราสงสารวันที่ป้าร้องไห้อยู่ในบ้าน เราเห็นภาพนั้นติดตาเรามาตลอด ท่านต่อมากล่าวว่า ทำไมเขาคนนั้นพูดง่ายจัง ให้จบจบไป เป็นเราไม่ยอม ไม่ใช่แค้น หรือจะเอาคืน แต่จะสร้างเป็นบทเรียนให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ว่า อย่าทำอะไรตามอำเภอใจ หรือใครสั่ง เขาทำให้ชีวิตครอบครัวหนึ่ง อยู่ไม่มีความสุข น่าสงสารที่ต้องอยู่ในความหวาดผวา เราห่วงความรู้สึกเด็กสองคน โดยเฉพาะน้องโอม วัยหัวเลี้ยวหัวต่อ ท่านต่อมากล่าวว่า ป้าแตนพูดได้ดีมาก คนมีการศึกษาสูง ยังพูดไม่ดีเท่าป้า ฟ้องเขาทุกเรื่อง คนแก่ๆหัวล้านๆน่ะ เห็นแก่ตัวมาก ถ้าฉันเป็นป้า ฉันก็ไม่ฟ้องกลับ เฉยๆดีแล้วป้า ด่านิ่มๆบ้าง แบบนี้ละจ้า ท่านต่อมากล่าวว่า ป้าคงสบายใจขึ้นเยอะนะคะ พูดบ้างจะได้เบาๆลง ความอึดอัดในใจจะได้โล่ง ค้าขายสบายใจ รวยอย่างเดียวค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ